ใดๆก็แล้วแต่ที่เราใช้ในบ้านเนี่ยก็อาจจะต้องดูสเปคดูยี่ห้อที่มันค่อนข้างจะดีสักนิดหนึ่งตัวโครงสร้างไม้นะฮะผมบอกขั้นต่ำนะจะต้องเป็นHMR V313 นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นสเปคที่ผมใช้แล้วค่อนข้างมั่นใจเพราะมี Data Sheet นะฮะมีผลการทดสอบรองรับเกี่ยวกับเรื่องสารระเหยเรื่องการคงสภาพการปรับตัวเปลี่ยนตัวซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า ถ้าเกิดคุณจะทำบ้านคุณต้องซีเรียสเรื่องวัสดุศาสตร์นะครับเห็นไหมแต่ถ้าคุณสนใจที่อยากจะมาใช้ประสบการณ์ในการเลือกวัสดุนี่เลยครับ ผมเองผมกำลังทำ BuiltIn Studio นะครับเป็น Material Experience นะฮะสำหรับใครที่ต้องการวางสเปค ดีไซเนอร์ต้องการวางสเปคและขี้เกียจไปที่อื่นที่แบบของไม่ครบมาที่นี่เลยผมรวบรวมวัสดุตกแต่งภายในนะฮะทุกประเภทพร้อมที่จะให้สเปคอาจจะเหมาะสำหรับงานที่เป็น residential นะครับพวกประเภทที่พักอาศัยก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดรีสอร์ทโรงแรม นะฮะแต่ถ้า วัสดุที่มันเป็น commercial มากบางอย่างจะไม่มีแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นวัสดุที่เกี่ยวกับ residential เนี่ยผมรวบรวมไว้ครบครันเลยแล้วผมก็มีที่ shooting ถ่ายภาพสวยๆ material board เพื่อให้เห็นสีจริงๆนะเห็นไหมมาลองใช้ประสบการณ์ตรงนี้ดูนะครับรวมถึงอาจจะพาผู้รับเหมาพาเจ้าของบ้านมานั่งประชุมกันตรงนี้เลยสรุปตรงนี้ได้เลยนะฮะซึ่งบอกเลยนะครับว่า ตัว BuiltIn Studio ที่ผมตั้งใจทำเนี่ยเราอยากจะแก้ปัญหา pain point ของการที่ทำดีไซน์แล้วมัน สเปควัสดุแล้วแบบบางอย่างมันยังสรุปไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ รอระบุภายหลังนะฮะพาเจ้าของบ้านไปเลือกหลายๆที่มาที่เดียวกันเลยนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่า ใครที่กำลัง ทำบ้านตกแต่งบ้านก็ยินดีนะครับมาใช้บริการวางสเปคทำภาพสามมิติที่ตัว BuiltIn Studio ก็ได้นะครับแต่ว่าใครที่กำลังอยากจะทำบ้านแบบ Wellness Design นะครับต้องการคำปรึกษาก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ